ได้เหรอ
กดมาเลยกดมาเลยกดมาเถอะ
มาดิกดมาดิเฮียกดมาดิ
ไม่เอาอะ
อ้าว โอ้
โอ้โห
พอๆกันนะไอ้เหี้ยเนเจอร์ดีกว่าด้วยซ้ำ
แล้วไม่กดที่จะมาเป็ดวะจะได้คอมโบกับไอ้เฮีย
เออไอ้เหี้ยมัน
ควายผมแดงนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
ฮะผมแดงอะไรวะ
ไอ้นภัสไง
ผมแดงแข่งกูดอะเห็น
ไอ้
ไปด้วยกันเลย
เดี๋ยวนะพาร์ทแล้วมึงมาอยู่ล่างทำไมขึ้นมาข้างบน
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน มาดิมาดิ
กูตันปิดให้ได้อะ
มันเป็นควีนอ่ะ
ก็ช่างแม่งดิ
ไม่มันไม่บิงหรอกเวลหนึ่ง
ตามมาบอกให้หน่อยดิ
ฮะ
เวลหนึ่งเวลหนึ่งบิงครับบิงครับ
ไป
เพราะเสียงเบาสัตว์
เอาพวกกูมาดีเลยนะครับ
เบาแบบเบามากอะไม่ได้ยินคุยเลยเลยอะ
แล้วกูตีตัวนี้ฮะแล้วกด E เลย E เลย
คอม ได้มาตัวหนึ่งนะ
ยิน
เฮ้ยโหตีช้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คมนะอันนี้กูจดมาละต้องตีไง
โคตร
What the fuck bro
ตีตักนะ
ไม่ใช่ต้องตีต้องตีต้องตี
กูตันนะ
สวยอาร์ตได้ทีดิเฮ้ย
E เลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้คือได้ได้คือได้
พัดเติมขวดพัดเติมขวด
กู จะตันมันเรื่อยๆนะ
ได้อาร์ต คมเจ็บนะเจ็บนะ
รอบหน้าเอาถุยมาดิพี่เอ้ยเอาถุยมาดิเต้เต้
ต้อง ต้องต้องต้อง ได้ได้ต้องมองหน้ามันบ่อยๆอะแมคเคนไหนเหี้ยเนี่ย ถ้าเกิดเราเห็นมันมันจะเริ่มมันจะไม่เด้งเว้ย
เต้นที่ไหนดิ
อ่ะเดินมาตรงกู
โอ้ยเหี้ย
เดินไปหน้าเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า สวยอาร์ต
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
สวยมากน้อง solo queue
เอาแม่งดิไอ้เต้ไล่ไปเลย
คุยเลยอะถอยก่อนถอยก่อนคลิปเยอะคลิปเยอะ
กลับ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 
ได้ skill เดี๋ยว
ได้ได้ได้
มา
ถ้ามาบอกถ้ามาถึงบอก
เตะ
โอเค slow ให้ยิงเลย หอม โอ้
เออเอาให้ได้เต้เอาให้ได้นะ
แปลกๆ ให้สองตัวเลยเพื่อน
เอาตัวตาไป
มันน่าจะรอให้ที่นี่หกก่อนเราค่อยเล่น
ควีนไม่รุน ควีนดับเบิลควีนดับเบิลควีนดับเบิล
อาร์ตมันจะลงหาเราอาร์ตมันจะลงหาเราถอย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 เลยถอยเลยยาวเลย
ไปเลยเต้ไปเลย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 
โหสี่ตัวละอย่างเงี้ย
เต้ไปเลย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 
สี่ล่างสี่ล่างเต้เต้ต้องออกแล้วเต้ควีนมาด้วย
โอเคถอยแล้วถอย พยายามพยายามอยู่ ขอบคุณมากทุกคน เอา ขอบคุณมากเออ
คุมอยู่คุมอยู่ ไม่มาสี่เลยไอ้เฮีย
ไม่เราก็มาสี่เหมือนกันครับ
อ้าวเหรอเออว่ะ
ใช่ใช่พุกมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮียโดนกรีดโดนแบบเซี่ยวๆหนึ่งอะโคตรว่ะ
มันดีก้อนแล้ว
วิ่งเข้ามาเลยมันมี รูมันมีรู ดูดิเจ็บ พันไอเต้ยังไม่มีอันติ
ได้ ใช่กูไม่มีเตะ
สวยต้า
เพื่อนจะ
เฮ้ยไม่ถึงไอ้เฮีย สวย สวยสวย
มีหลังอ่ะ
สวยไปว่า ผม
อะไรเปอร์
คมมากเต้ ไกลมาก
สวยลด damage ให้โอ้ยเบ็ดเมล
ไม่วับ
เฮ้ยอุ้ยเดินไปพี่เดินไป
6 5วิ
สวยช่วยใครช่วยใครมาใส่พวกนะ solo queue มันกดเบนไปแล้วนะพัด คม
พี่ซื้อไปเอง
ได้พี่
ผมซื้อเบ้งนะพี่
เอาโดนบล็อก
มันไม่บิงเข้าด้วย สวยอ่ะ โอ้ไม่ถึง
ไม่ตกกูได้ปะ
อาร์ตเดินไปดิอาร์ต
ดีนะดีนะนะ อะ
โอ้เดินหนีกู
ไม่มีอะไรละ มันซูม ไม่เหรอพี่ สวย
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ใต้ได้ไอ้ใต้ได้หนึ่งไม่เอาเดกอนมาฉี่พวกสวัสดิ์ซัพพอร์ตหมด
มันจีบผมปะเด
สวัสดิ์ซัพพอร์ต ต้าระวังตาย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 
<laughs> เฮียหวอเตือนดิ
มันทำมีบิงไงเฮียกูตายว่ะ
อยู่กลางกันแหละเฮ้ย แล้วโดนจังหวะแบบ
นั่นแหละ
โดนจังหวะหัวควยมาก ดีไหม รีบไป ช่วยต้าช่วยต้าสวยสวย โอ้ยมันรับแทน
ถอยเลย
ต้าโดน อ้าถอย
อุ้ยไอ้เฮียกูตีไม่ติดอ่ะ
โอ้ตายว่ะนี่ก็ตาย
ไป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 
กูตายแล้วไม่มีวับ โอ้กูน่าจะวาร์ปไปเลยวะแต่กูลาเวไปแล้วนะ
อุ้ยสวย
กูขม
ผม
เฮียสุดยอด คอมโบว่ะมีนักเอ้า
เออ
เอา
คอมโบคอมโบครับคอมโบ
อ่ะ
นายเป็น skill ไกลๆป่ะเฮ้ยพวกลอง
แม่ง
มันสโมกอยู่มันสโมกอยู่เมื่อกี้
เฮล
โอ้แล้วกู
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ควีนอยู่ไกลมาก
ก็
กูไอโคพื้นไปทีนึงว่ะเพื่อนโทษทีวะเจอกันเลย
ต้าระวังด้วยเดินไปมันนะ
เฮ้ย
โอ้ สวยเดินมาเฮ้ย เข้ามาเข้ามา โดนทุกอย่าง เกี่ยวอยู่นั่นแหละสลากอยู่แถวนั้นแหละ ควีนบิงเข้าควีนบิงเข้าควีนบิงเข้า
นี่ลิงเคนคุยมาแล้ว
นี่นี่ สวยต้า เชี่ยไม่เห็นวิชั่น
มันติดมันไปไม่ได้
มาบิงบิงติด สวย
โอ้ยสวยมากเลยนะอุ๊บ เบดเมลเบดเมล มันนั่งประตูมามันนั่งประตูมามันนั่งมันแคนเซิลไปแล้ว
ไม่ผม
<laughs>
อ๋อนั่งประตูได้นะอาร์ติดลิสอะ
ผมโอ้ย ไม่ทันแล้วอะ
<laughs> ไม่ทันละ
มันมีสองรอบ
เฮ้ยโห
เฮีย
สุดความสามารถละ
ไอ้เฮียบีคีบีเพิ่งมาส่งเลยเย็ดแม่
อ๋ออ๋ออ๋อเฮียกรีดแม่งโคตรน่ารำคาญเลย
เฮียบีคีบีเพิ่งมาส่ง
กูลาเวไปแล้วนะ 90 วิ
เฮ้ย
โอ้สวยมากวาร์ปลงเลยไม่สนเฮียกันแล้ว
เราจะบอกว่าไม่แล้ว
โอ้ ไม่ได้ละถอยเลย
โหไอ้เหี้ย
เอาละกูวะคิดเอาไป
ถามจริง
เดี๋ยวเร็วไปหน่อย
อาร์ฟิเชอร์ปิดเพื่อนร่วมทีม
นะครับโอ้ <laughs> ตายใส่ควาย อยากหานักไอ้เหี้ย ก็ไม่แฮกแมปเว้ยอ่ะ
เอาตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวนั้น
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สไนเปอร์ง่าย
มันครบอยู่เลยนะทุกคนมันยังครบอยู่เลยนะเออ
มันจะมีควีนอยู่ข้างหลังอะ
อย่าเข้าทำตอนนี้เลย
สลากอันติไปแล้วแต่มันไม่ได้ออกฉาดระวังโดนโดด
ปล่อยไป
หายไปเลย <laughs> หายไปเลย เพื่อนกูหายไปเลย
พอแล้วพอแล้วครับ
อ๋ออยู่นี่แหละไหนๆมันก็มีเพื่อนมาแล้วอยู่นี่แหละ
เอาเฮียนภัสไม่ได้ตายอ่ะ
เบ็ดเบล
เป็นเมล
จะตายจะตายแล้วเนี่ย
มัน จบแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้โคตรมันอะ
เฮ้ย
อ๋
รอด
อให้มึงรอดละอาร์คว่าเดี๋ยวพอคีปมันเข้ามาใช่ป่ะแบบ พอคีปเข้ามาสามทางปุ๊บเอโคแบบหายไปเลยเว้ยอันนี้คือแผนเลยไอ้คือแผนเว้ย
เออไหวเฮียเป็นความคิดที่ดีมากแต่ เดี๋ยวกลัวมันจะจบก่อนอะ
เดี๋ยวกูจะล่อคีปไว้โอเคป่ะ
ได้ได้
กูดึงคีปไว้
อ่า
แล้วเตรียมเอโคเลย
นี่เลยเหรอ
นี่กูมาเลยนี่กูดึงคีปก่อนเลย รอเลยอาร์ตแอบเลยอาร์ตสโมก
อ๋อเมื่อกี้นภัสได้ตายเพราะไอ้นี่แน่เลย
เอา
ดัดถอนเนี่ย
กระลอก
เออว่ะใช่แบบ
นี่มันไม่ใช่แผนของเรานี่ โอ้ตอนคิด
กลัวมึงทำแบบจงแจ้งไปแล้วเนาะ
ตอนเอ๋ยเฮีย
อุ้ยกูโดนกูโดนกูโดน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเอาไง
อุ้ยเฮีย
แผนเราได้ผลอาร์ต ไอ้ไปสอง หาได้ผลเพื่อน
เฮ้ยระวังกูมีประโยชน์แล้วนะครับ
เอาของเราได้ผล ตาลองตาย ตา
โอ้
คายานิโย
เอ้ยขยะนะเขาบอกให้มึงพวกมึงซื้อขยะนะไอ้สัตว์
ยากาย
ขยะนี้
ไอ้เต้มึงไปเก็บเลนล่างให้กูหน่อยโอ้ยแมวไปเลนบนแล้ววะเฮ้ยเลนบนถึงเวลาถึงข่าวของกูละ
ไม่กูเคลียร์นะ
ขายได้อะ มันมีนั่นน่ะดิ
BKB BKB
พาร์ทไออาร์ต
หาควีนอยู่
อย่าเพิ่งพี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ถามจริงอ่ะ ไอ้เหี้ยมันเป็นมันหายไปเลยเพื่อน
โหแห่สองทีติด เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นแล้วตาเนี่ย
ปีมา2 นาทีแล้ว
ไม่มัน
เฮ้ยโห
ดีกว่า
ทำไมคลิปมันเป็นอยู่ตรงนี้วะ
เฮ้ยมันดีมันเออมันดีกว่า
โอ้โห
ทำไม
ฝากที่เดิมเลย
ไม่ภาพ
คลิปอยู่นี้เต็มไปหมดเลยอะ
เฮียมันรู้ด้วยยังมาแพ้อะไรสัก
โหแล้วมาตีแห่คืออะไรอ่ะ
เดินไปนะพัดเดินไป
เฮ้ยเลิกเลิกตามกูที
กูตาย อุ้ยขม พระหลบแม่นมากนะอันนี้ตึงนะบอกไว้ก่อน กูอยากโดนอะ อย่าโดนฮุกจังเลยอย่าโดนฮุกจังเลย นภัสลองโดนฮุก
จบ ดี
Solo queue โหง่ายไปน้อง มาดิสัตว์กูมี Radiant อะ
เต้เกิดอะไรขึ้นกับเลนกลางอะเต้
I don't know I don't know
แข่งกันเลย
เฮ้ยเฮียแล้วมาทำไมเนี่ยโอ้แปลกๆละ ไปไหนแล้ววะ อ่ะเก็บดูเลยก็ได้ ถ้าไหวอะ เก็บให้ สวย
เชียร์พา solo queue
อุ้ยสวยอาร์ตแปลกมากน้อง ตีชวนตีเอาหอม
เฮ้ยไม่เออช่วยด้วย
มาอาร์ต ควีนบนควีนบน
อาร์ต
ตายอ่ะ
รักมึงเสมอเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดิน
แล้วดีนายรถเนี่ย
ดีโอเค
ไม่ได้รถนะ
มากเต้คมมากคมมากคมมากเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไม่ได้รถนะ
ดีเล่นดีเล่นดี ทุกคนเล่นดีพีเอไว้พีเอไอเต้มากูมากูมาเต้สู้สู้แม่งไง
และดีนายตีโอ้โหดีนายธง เกินไปปะไอ้เหี้ยฟีนิกซ์ตัวเนี้ยกูถามเลย
ต้องมาล่างไม่งั้นพี่เข้าเลยเข้าเลนไม่ได้แล้วนะมันดูไม่หก
ได้
ได้ ผมวิ่งไปเลยนะ
ไอ้เย็ดแม่กูวิ่งมา
ลาวาต้า
เนี่ยพูดวิ่ง
กูไม่น่าฉีดว่ะนะครับโทษว่ะเอาจริงถ้ากูตีมันตายไปแล้วไอ้เหี้ยไม่น่า
เฮียพูดวิ่งดีไปสัตว์
บนต้าเฮ้ยฆ่าไปป่ะเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูว่าไป
ฉีดเลย
ว่าประตูอะ
กูน่าจะโซโล่ได้อยู่ เอ้ยกูกับตาพัดน่าจะไหวอยู่ ถ้ามันมานะอุ้ย
ควีนตายนะกิฟแต่ควีนกิฟไปแล้วควีนตายแต่ควีนไปแล้ว
มีบอร์ด
โอเคเต้ถอยจีจี
โอ้มัน มีของเปล่าอ่ะ
กูว่าแล้วบุชเชอร์มันต้องอยู่
โอ้ยมาหมดเลยสี่บนสี่บนสี่บน
ไอ้เต้ลูกรักกูช่วยอะไรไม่ได้แล้วลาก่อน
เจอกันพวกมึง
โอเซเว่น
โอเซเว่น <laughs> วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาน้อง
กำลังไป
มันข้างแล้วมันข้างไปแล้ว
ไป
กูหลบกูหลบได้กูหลบได้นภัสถอยมานภัสถอยมา พัดไอ้เหี้ย โอ้มันคลั่ง solo queue
ผมมากเต้
มานาหมด
อย่างน้อยกูก็เบรกมันฟาร์ม
เต้ไปต่อเต้ไปต่อ
ไปอยู่พี่ผมพยายามอยู่พี่ผมกำลังวิ่งอยู่
ไอ้เต้ปีกมัน ไม่ไหวแล้วไฟมันจะดับไฟมันจะมอดฟินิกตัวนี้
ว่ามันจะฮุกกูปะ โอ้
รู้ได้ไงวะ
เอาดิสัตว์เอาดิเอาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมตัวกูเป็นอย่างนั้นนะ
เอาดิเหี้ย อยากกัดกูเหรอไอ้สัตว์ เดี๋ยวแม่ พัดอาโคมา
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่นกกูอีกละ
ขบวนปลอดภัยแล้วขบวนปลอดภัยแล้ว
very good
ทราบแล้วเราเข้าประตูมิตินอไปล่างดีกว่า
ปากแม่งเลย
เราจะไม่ทันแล้วกูเดินฝ่าตรงกลางผ่าทุกอย่าง
โอเค
ผ่ามิติ ทะลุเวลา
กูเดินไปด้วย นี่โดนจริงมันเดินเข้ามาอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยกูติดไอ้เหี้ยต้าระวัง
ตาระวัง ตาระวัง เฮ้ยกูเห็นตัวอะไรอ่ะโอ้ชิ
เต้ระวัง เต
โอ้กูโดนดูมกูโดนดูม้โอ้เซเว่นโอ้เซเว่นผมตายผมตายผมโดนดูม
เราต้องการวาร์ปเราต้องการ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูตาย
ผมโดนกรีด เอาเรายิงข้างบนไว้ ไอเอโคอาร์ต
ต้องการสโมก
มันจะสีเขียว ผมหลบฮุกแบบตึงๆวิ่งไปนะครับจับมันซะ โอ้ สวยมาก
แย่อยู่ แย่อยู่
นิดเดียวเองนะครับ
กูทำได้ยอดเยี่ยม
พลาดพลาดเออ
นะครับไม่มีไฟระวังด้วย
ควีนระวังหลังควีนเข้าหลังควีนเข้าหลัง
คือกูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ดีวอร์ดอยู่ดีวอร์ดอยู่ดูมอยู่บนดูมอยู่บน
ดุมมันดุมมัน
ดูพี่มาเอาได้นะพี่เอ้ยไม่ใช่มันชื่ออะไรนะ
ไม่ต้องไม่
สโมกสโมก
สโมกพี่
เฮ้ย
โอ้เบบี้คลายสถานการณ์ย่ำแย่มากเลนบน
โอ้รีบไปหน่อย โอ้ทำไมคุณถึงรีบอย่างนี้
เดินไปหาเดินไปหา
ฟาร์ม
เอ้า
เอ้า
เอา
เอาป้อมดิเอาป้อมดิเอาป้อมดิ
โรชานเหรอมันโรชานเหรอ
ป้าโดนปั๊มตีเอา
ชาดเหรอ
โซโล่ฉาดเว้ยโซโล่ฉาดเพราะว่าโทมันโซโล่ได้
ทอร์เมนเตอร์ เฮ้ย สวย โอ้โหไม่นี่เพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเดินมันเลยฝั่งนู้นเหรอ
โอ้ตายแล้วอ่ะ
ตายวะเออเฮ้ย ปักคูม ตายกูตาย โอ้ยเด็กก่อนโอ้โห
พี่มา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 
ฮอตสองวิมีไฟฮอตสองวิมีไฟ
โอ้โหไม่ถึง
เดียว โอ้สวย
เฮ้ยโอ้โห
เขียวโอ้ย นิดนึง
มันหนาหมดไอ้เหี้ย
ขีดเฉยเลยขีดทำเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวพับไม่ได้ละเมน
โอ้ยไอ้เต้มาว่ะวีรบุรุษว่ะ
โอ้โทษที
วีรบุรุษกระดอขาว
ถ้างั้นเราสโมกเราขึ้นสามเหลี่ยมต้าระวังตาย
ทำอะไรใช่ไหมพี่โอ้ยเอาเฮ้ยดูมา
เฮ้ย
โคตรสวยอะ
ยัดแม่ดีนะกูมองอยู่ไอ้สัตว์
ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวสั่นให้รอบนึง
เหี้ยดีนะกูมองอยู่ไอ้สัตว์
<laughs> อะไรวะ
ขอเคียวได้ปะ
โอ้โทษป่ะพี่
เมื่อกี้ไม่ให้ดูใครปะ
จอก
ดูไม่ฟุกไง
โอ้
เวิบ
ผมไปเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปแล้วไป
ตัดสมองให้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยลงมาดีป่าวะเนี่ยเฮ้ยมันบินไปละ
แปลกๆวะ
มาดิเอาดิ
เอาปะ
นี่
อัด
ดิลิเคนให้ สวยพี่ อุ้ยเดียว
ตายด้วย
พี่มา เฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอชาน
เนี่ย <laughs>
มีคนโลกนะ
เฮ้ย ชิวโอ้สวัสดี โอ้ยโดนดูม อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่
มากูไม่โดนดูไฟนี้กูไม่โดนดู
สวยสวยชนะชนะได้มันดูมกูดูมกูดูมกู
มันดูตัวเองพี่
ว่าแล้วมันต้องเปลี่ยนเป้าหมายเลยโดนไข่สองรอบไปสัส เฮ้ยโหแล้วหนึ่งรอบหนึ่งต้ากำลังวิ่งไป เดี๋ยวกูไปได้ลิงก์แค่นั้น ถ้ามันทันอ่ะนะ ทีละเอาข้ามเลย
ขอคลิปโอเค
<laughs> ตาลองโดนสวยหลบดี หา
โถมต่อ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 กูได้คิวกูได้คิวโถมต่อ
สวยพี่ สวย
โอ้ชิต
<coughs> ไม่ตาโดนดุม ขัดทีนึงบับ
แอ
กินลิเคนเลย
เฮ้ย เฮีย อย่าตายดิ กูเนี่ย
ตัดโอ้โห
ผมมาก เล่นดี ตีให้ อีซี่
เฮ้ยเต้
ไม่สน เฮ้ย
เฮ้ย
มาดิสัตว์มึงกับกูไปด้วยกันนี่แหละไอ้เหี้ย ถอยได้ถอยได้
เอาตันไปแล้วก็เอาดิ ไอ้เหี้ย
ไกลไปไหม โดดกูโดด100 เมตรไปดิ สตันเหรอโดนเพื่อนกูไปดิเฮ้ย
เฮ้ย
กูตัก
โดดละ
เฮ้ย มาอยู่กูไป เอาชิ ไปกับกูนี่แหละลงหลุมไปด้วยกัน หลบไปดิโดนกูหลบไปดิ กูโดดสวยมาก เจอกันทุกคน หาพุ่งเสมอ
จาน็อตสับแล้วสับแล้วจาน็อตอ่ะ โอ้เจอแซ่เหี้ย
โดนเฟียร์ โอ้โซลคิว ได้ก็ได้ได้ก็ได้ไว้ได้ก็ได้ มิลาน่าอยู่ไหนมิลาน่าอยู่ไหน
เหี้ยคาราฟ้าแล้ว
มาท
เมลาน่าไปไหนเมลาน่าไม่โดดขึ้นมาเนาะ
ี แรมเพจ กูเจอ โอ้ยเอ้าไอ้ไบไอ้เหี้ยไอ้เก๋ โอ้ย แรง นี่กูรับด้วย เอาหมด เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่อย่างงี้ มาแล้วเทพเจ้ามาแล้ว เทพเจ้ามีนาอุสมาแล้วมีใครอยู่เขาได้แล้ว สำลักควันสำลักควัน หยุดที่ยังไงมันดูดิเลือดดิเลือดรีดิ300
อืม เว้ย เว้ยไอ้เต้บีดีเอ้ย
เนย
เอ้ ย
เดี๋ยวกูเปิดเองนี่ตรงกลางนี่เดี๋ยวกู RP ฝักมาตรงนี้โอเคปะ
จะไปจะไป
กูประกันป้อมเอ้ยกูไม่ต้องกดไม่ต้องกดป้อมเดี๋ยวมึงรอเลยมึงรออย่างนี้เลย
เจ๊ทำไมไปตรงนู้นน่ะเข็นมาเจ๊เข็นมาน้องสวย ผมมาเข้ามา
กูต้องออกเตอร์เลนไว้เหี้ย
ผมมาผมมา
พี่เจโยนมากแล้วก็บอกว่า